สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวร ออนทัวร์นะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูไข่ตั๊กแตนนะครับผม ที่ผมได้นี่ครับ ญาติให้มาครับเขาบอกว่ามี กล่องโฟมมาใส่ครับผมได้ที่อบใหม่แล้วครับ นี่ครับ ปกติผมใช้กระสอบนะครับผมกระสอบปุ๋ยนะครับ ซึ่งกระสอบปุ๋ยก็ได้พับเก็บแล้วนะครับไม่ได้ใช้แล้วนี่ครับ ตอนเช้านะครับนี่ก็จะมีแดดนะครับเห็นไหมครับแดดส่องนะครับ แดดส่องเข้ามาในคอกเลยนะครับนี่อันนี้เป็นคอกวัวเก่านะครับ นี่ครับสำหรับใครยังไม่ดูนะครับคอกวัวเก่านะครับที่ถมดินแล้วนะครับถมดินแล้ว ดินใหม่เข้ามาถมหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะวางไว้กลางแดดเลยครับแล้วก็อบไว้ในนี้ครับผมแล้วผมก็จะ เปิดฝาครับในตอนเช้านะครับทุกเช้าเลยนะครับ เพื่อมาเช็คความชื้นของดินนะครับว่าดินได้ไหมนะครับ นี่ครับดินก็ยังเปียกอยู่นะครับ เห็นไหมครับดินก็ยังเปียก นี่ครับถ้าเปียกกว่านี้ก็คงจะไม่ดีครับก็ เอาไว้แค่นี้นะครับผมถ้ายัง เปียกอยู่นะครับ ก็ตอนเย็นก็มาเช็ค อีกทีนะครับว่า จะแห้งไหมครับ ถ้าแห้งก็นี่ครับ ปุกกี้ครับฉีดได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แห้งนะครับไม่แห้งก็ ชื้นอยู่นะครับชื้นอยู่ก็ปิดฝาเลยแล้วกันนะครับปิดฝาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีกล่องนี้จะได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับรู้สึกว่าจะมี แดด ส่องออกมาได้ดีครับนี่ สามารถ ไข่จะฟักตัวเร็วนะครับถ้าอยู่กลางแดดนะครับ แล้วถ้ามีกล่องโฟมอย่างนี้ด้วยนะครับก็ ทำให้อุณหภูมิครับพอดีครับ นี่ครับ เห็นเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันครับก็ไม่รู้จะเป็นไง ต้องรอชมนะครับ เอาครับนี่ก็คือ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับ ตั๊กแตนออกก่อนกันนะครับเราต้องแยกเลี้ยงนะครับ ไอ้ที่ออกก่อนหัวปีนี่ก็ นี่ครับ พวกนี้ก็ต้องแยกนะครับแยกเลี้ยงกรงเล็กๆนะครับ นี่ครับ ตัวตั๊กแตนครับผมนะ นี่ครับตัวหนึ่งกำลังเดินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตั๊กแตน ครับออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ วันที่มันก็จะลบแล้วครับเห็นไหมครับที่ผมไปรับมาครับผม ไปรับมาวันที่7นะครับเดือน7นะครับจะลบแล้วนะครับ วันที่7เดือน7นะครับ พอเอามาอยู่บ้านนะครับ ได้3วันตั๊กแตนกระโดดออกมาแล้วครับตัวแรก วันหลังก็ทยอยมาวันละตัววันละตัวนะครับ ก็ได้เป็น4ตัวนะครับอันนี้เป็นต้นหัวปีนะครับผมต้อง แยกกรงต่างหากนะครับ ผมจะแยกกรงไว้ต่างหากครับเพราะว่า เวลาเขาไข่เขาจะได้ไข่พร้อมกันนะครับ ถ้าเราไม่จัดระเบียบนี้นะครับมันจะออกไข่คนละงวดคนละครั้งนะครับมันจะ เป็นต้นปีหัวปีนะครับ แยกเลี้ยงกรงเล็กๆนะครับที่ออกก่อนนะครับ วันนี้ก็วันที่14นะครับอันนี้วันที่7นะครับ ปิดฝามาวันที่7 7 8 9 10 11 2 3 14ก็ ผ่านมา7วันครับผม โดยปกติแล้วครับผม ฟักไข่ดีๆนะครับเวลาฟักไข่ดีๆก็ต้องใช้เวลา10วันครับผม10วัน ก็น่าจะ ออกมานะครับ อย่างน้อยครับ10วันหรือเร็วกว่านี้นะครับ10วันก็จะเริ่มทยอยออกมานะครับ อันนี้ก็จะมี ตัวที่เกิดก่อนครับแล้วก็ เลี้ยงในอีกชุดหนึ่งนะครับ มันเกิดก่อนกันเร็วเกินไปนะครับ มันจะได้ไม่ เป็นการทำให้ตกรุ่นนะครับมันคนละรุ่นนะครับผม แยกไว้นะครับ ก็ลองมาดูครับว่าจะเป็นตัววันไหนครับวันที่นี่ครับก็ตามที่เขียนนี่ครับ7นะครับวันที่7นะครับ ตัวหนังสือจะลบแล้วนะครับ วันที่7วันนี้วันที่14นะครับ ผ่านไป7วันนะครับ มาดูว่าตั๊กแตนเราครับจริงๆแล้วนะครับ ตัวที่ อยู่ในกล่องโฟมนี้โดยส่วนใหญ่นี่จะ กี่วันครับ การตากแดดไว้อย่างนี้นะครับ ผมจะเห็นแดดเมื่อไหร่ผมก็จะตากแดดเมื่อนั้นนะครับ นี่ครับตากแดดไว้เลยนะครับ ถ้ามีแดดก็ตากแดดตลอดเลยนะครับเพราะว่า ตอน นี้ครับตอนบ่ายๆมาก็ จะเอามาตั้งไว้ฝั่งนี้บ้างนะครับ ตอนบ่ายมาก็จะตั้งไว้ฝั่งนี้ครับเพราะว่า เรามีมุ้งนะครับมุ้งนี่ครับ เขียวๆนี่ครับ นี่ครับมุ้งนี่แหละครับ เขียวๆกันแดดไว้ นี่ครับกันความแรงของแดดไว้นะครับ ก็ไม่มีแดดแรงเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีผ้ามุ้งกันไว้นิดนึงแล้วนะครับ ก็ตากแดดได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ครับ ช่วงบ่ายโมงครับเราก็จะมาตากนะครับ อันนี้ก็ ถ้าตรงทางสีนี่ก็ ขยับไปนิดนึงก็นี่ครับ บ่ายโมงก็ตากได้นะครับบ่ายโมงหรือเที่ยงก็ยังได้นะครับ นี่ครับขยับผ้ามุ้งไปแล้วก็ตากนะครับ ครับผม วิธีการอบตั๊กแตนของผมก็เป็นอย่างนี้ครับผมก็มารับชมครับว่า โดยปกติโดยส่วนใหญ่ครับที่อยู่ในกล่องโฟมครับตัวส่วนมากครับ จะใช้เวลากี่วันครับมารับชมด้วยกันในวันหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ